ตอนนี้เขาก็มาหอดแล้วครับ ทุ่งทานตะวัน หลังจากขี่รถอ้อมหน้าอ้อมหลัง มามาเร็วเร็วเร็ว ทีมงานเรา เร็วเร็วเร็ว โอ้นี่ว่าทานตะวัน เอา วารินชำราบอุบลราชธานี อืม เอาคือมีบริจาคเนาะ ขอบคุณที่ช่วยบำรุง ทานตะวัน บริการร่วมฟรี
บอกกูไปอ่ะ
มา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 มันหัวจัก มันหัวจักเขาเลย
สุนัขจิ้งจอก ปากแบบ
จิ้งจอกจังไดมาบ้านนี่
มันน่า
ใส่ ไอ้พิมพ์ ไป เข้าไปเข้าไป
เอาไปใส่มันสิพังของเพิ่น
มนเข้าไปเลยมนเข้าไปพุ่นมนเข้าไปพุ่น โอ้ย
โอ้ พ่อทำไม
ไปนอกปะ ฮะ นี่ยังลูก นี่แหละเขากับเมืองต้นนี่ล่ะโอ้ยพุ่นอ่ะ
เดียวเลย
พุ่นอ่ะ นี่ป่ะจุดนี้น้อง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 กลับมาแล้ว คนสวยอยู่ตรงนี้นะ เอาคนสวยอยู่ตรงนี้นะ <laughs> โอ้ยนี่ว่าคนสวยคนสวยเลยสิ มามามา โอ้ย นี่คนสวยอยู่ตรงนี้นะ
คำไหน
ห้ามหัก
ตะวันอยู่ตรงนี้แบบใหญ่เลย
คอ อก
ขอก
ห้ามตะคอก
โอ้ยอะไรตะ
ห้ามหักขอกขอกคืออย่างดอกโอ้ยดอกเด็ก <laughs> ข้ออะดอกดอกเด็กอ่านเป็นข้อคุย
แต่เขาว่าเขียนให้ดีๆอ่ะอย่างอ่ะอะไรอย่างมีนาแล้วมีใจ
นี่นะ
รออีกลิ
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องดอกเทื่อสิมาสะกดอยู่นี่ไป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 
ลิ ยออะยอนี่ไงมีใจลิ ลิยัง
เออ นี่เดี๋ยวเขาไปใส่ไปไปหมด
ย่า
โอ้ยสุดบักอย่างโกแต่ว่าขาดตุด
ขอนำเลย น้องไม่อยากเห็นไปเห็น หาจุดหน่อย ดูก็ไปจะเสียวมาแค่
เข้าไปเห็นหรอกจ้ะ
โน่นคนถ่ายต้องไปอยู่ตรงนู้นไม่ใช่บอก
โอ้ย บ่ถ่ายดอกคุณ โอ้ย นี่ไรทานตะวัน
เออทางว่าคนถ่ายต้องไปอยู่ตรงโน้น
เอามามาอีพอไปถ่ายให้
ถ่ายตรงนี้
ไอ้แกต้นน้ำ เอาซ้ำนี่ก็พอแล้ว โอ้ยมันขั้นดีๆตัวนี้เว้ย
ไม่ต้องไป
ตัวน้ำคือว่าเห็นเห็นอยู่เอ้าพ่อ จะถ่ายได้
อุ้ยมีบอลเลยมีบอลด้วย พ่อพ่อพ่อดื่มไปก่อนหนังเลย
<laughs> โอ้ย
เราอยากถ้าเลยเป็นขัด ว่าตะวันนี้แค่นี้ ว่าตรงนี้เยอะ
ทุ่งทานตะวัน มาเลยครับเดินมาเที่ยวทุ่งทานตะวัน อยู่บ้านก่ออำเภอวารินครับ แม่นบ่ครับแม่นวัน
แฟนค่ะอำเภอวารินค่ะ
ผมมันอยู่ไกลน่ะมันย่างผู้นั้นย่างหาหน้าหาหลัง
นั่นไงมันสิ้นสุดไหมมันมีที่สิ้นสุด
นี่ครับ
นั่นไงมันเยอะไหมล่ะไม่ใช่ต้นสองต้นเนี่ย
ปะเบิดแล้วนี่คือทานตะวัน เฮ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังตัวนั้น เบิดแล้วเบิดแล้ว อุ้ยผู้นั้นอีกอันนั้นอีกอันนึง ไปไปมุมพุ่นไป พุ่นน่ะมันมีอีกมุมนึงอยู่พุ่น
โอ้คุณไม่ต้องงานไปอีก
เออไปไปไปมุมพุ่นไป โอ้ยเพิ่นคือ อ๋อเพิ่นคือเร่งดีแท้เฮ็ดคือเพิ่นโอ้ยมาถ่ายถ่ายรูปเนาะเร่งดี
เดินเข้าไปตรงไปต้องหุ่นลูก
นี่พ่อ
ขอไปทีมงานเขา
เอาของวิ่งเถอะ
เออเอาเอาหน้าเขาไปมึงดูน้องน้องเอา
เอาคนสูงสูง
ไอ้กาหน้าเขามึงดู ตัวหน้ามาอุ้มน้องเขาดู
ได้
เอาลองลองมึงดู
ว่าถึงว่าฮอด
คือมาหัวป่ะ
อืมเขาไอ้ที่บอมฟ้า
อ๋อ โอ้ที่บอมขาโอ้ย
เฮ้ย
นี่หยังที่อิหยังนี่
ที่บอมกาดอ่ะ
ที่บอมกา
โอ้ยบ้าเกมเลยเว้ย
ที่ตีกาต่างหากไอ้ที่มันพูดผี อุ้ย
งงเงงงเงจังเลยล่ะน้อง
เอ้ย้ไปไปไป
โอ คือดีแท้ คือดีแท้เว้ยไปนั่งเว้ยไปนั่งไปนั่ง
ไอ้โหด้วย บอบอนั่งกลัว
กลัวยังอีก
กลัวตกนึกว่าจะมาตก
อ๋อ
ไอ้ที่ยังเฮีย
ไปขึ้นไปเถียง
โอ้
เถียงหน้าหน่อยนะครับ
มาตอนที่ล่ะ
จับ
ไปขึ้นไปมึงเถียงหน้าหน่อยเห็นไหม
น้ำตกก็เป็นอย่างเบิ้ง
มาเห็นแล้ว
เบิ้งมันเสียขนาดไหน
มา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 
หัวลูก
อืม
ต้นน้ำไว้ก่อน
มาเมืองมุมนี้ดู ไปขึ้นไปขึ้นไป
เอาจ้าจะต้องกลัวความสูงเลยเหรอจ้า เอาเบิ้งดิ
สูงแสนเนาะ
โอ้ยพิมพ์มาดู
ใกล้พอใจ
อะไรครับ
พิมพ์มาดู
มันมันก็สิ้นสุดนะ
มัน แต่ว่ามัน ได้ นี่คือกลมหัวลงผักเนี่ยมันข้อหักบ่
มันดอกมันใหญ่แล้ว
อ๋อมันแก่เต็มที่
อืม
จังหน่อยก็บ่มีเบิ่งแล้วแม่นบ่
อืม
ดูต้นนั้นนะพ่อหนึ่ง
มันเสียน่ะมันโลนเหรอเดี๋ยวนี้
มันเริ่ม
พ่อหนึ่งครับ
เกสรมันโลนเหรอ
โลนแม่นบ่ถึงว่ามันบ่หันหน้าใส่พระอาทิตย์
ครับดูต้นนั้นดิ
แสดงว่ามันแก่อาทิตย์หน้าเบิ่งบ่ได้เลยเดะนี่ เพราะว่ามันสิโลนโลน
มาตัวน้ำ
ครับดูต้นนี้เหรอ
เพิ่นถ่ายรูปอยู่ มา ขอเขาน้ำเพิ่นก็ได้ทุกคนงามๆเพิ่นให้เขาเบิดนั่นล่ะมา จะว่าหัวหัวหยอง
เอ้าหม้องนั่งตัวนี้พี่
เอ้า นี่ขี้
นั่งได้แหล้วเนาะเขาเฮ็ด
กระ
จ้านำ
กระตาขี้ซี่นี่หายากแท้เด้นี่ นี่เพิ่นกระตาขี้ซี่
เดินก็ตักจับขนาด มันมมีเราจะ น้ำกลัวว่าจะ กูว่า ว่าตกลงไปคาศอก
ย้านคัก
นี่ไง
ย้านหยังเดะเดี๋ยวนี้
ทานตะวันอุ้ยมันหนุ่ยครับ
นี่หยัง
นี่มีต้นเดียวที่
ไหน พ่อเดินแห้งเกิน
ผ่านไป
ฮะ
นั่นไง
หันใส่พระอาทิตย์บ่โอ้ยลูกนี่
ใช่
ไป
ฉลาดเป็นที่หนึ่งเลย
ไปไปไปพอละไปเฮาไปกลับไปหา
ไม่ฉลาด โอ้มีต้นเดียวเนี่ย
เฮ็ดเวียกเฮาพอแล้วบ่ได้มาเที่ยวเด้นี่เฮามาเล่นซื่อๆ ไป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 กลับ
บอกเลยว่า
ทำเนี่ยกับอุ๊บจนเมื่อย
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮา
บอกเลยว่าเดินทางที่มัน มันเสียวสีสาม
เอาไปทางพี่บ่ ทางพี่มันเป็นอีหยังตัวนี้ อืม ไป เอาแต่ละครับพอกันคลิปหน้าครับพาลูกมาเลาะเล่นยามเช้าครับ ทุ่งทานตะวัน อยู่ใกล้ๆบ้านครับ
ไอพี่ไหนว่าไม่แค่ต้นเดียวมีสองต้นโอเมนต้นนั้นมันหันไปทางฝุ่นไงต้นนี้มันหันไปตก